ครับ มื้อนี้กินข้าวก็มีคำถามนะครับเนาะ นี่คือผักอิหยังครับ นี่ครับ มื้อนี้ก็มีนึ่งกุ้งกับแจ่วพริกป่นบ้านๆ นะครับเนาะ เฮ็ดง่ายๆ แต่ก็มีนี่ นี่คือผักอิหยังครับ อันนี้คือน้าเพิ่นเอามาให้นะครับ ก็บ่ฮู้ว่าผักอิหยัง อันนี้บ่แม่นผักกะเดาเด้อครับ มันอาจสิคล้ายๆ กัน แต่ว่าบ่คือนะครับ เนี่ย มันสิเป็นดอกใหญ่ๆ กว่านะครับ นี่ครับ ดอกมัน ดอกมันสิใหญ่กว่า อ่อนกว่าครับ ก้านมันก็บ่คือครับ ก้านมันก็เป็นก้านดอกไม้อิหยังจั่งซั้นนะครับ กุ้งเปลือกอ่อนๆ เนาะครับเนาะ ก็บ่ต้องแกะเปลือกหรอก กินได้เบิดโตนะครับ ยำกรอบๆ ดี เดี๋ยวลองกินเบิ่งครับ บ่ขมนะครับ เป็นรสจืดๆ มันๆ นะครับ บ่ขม ก็บ่ฮู้ว่าผักอิหยังนะครับ บ่เคยเห็นนะครับ นี่ครับ เบิ่งกันชัดๆ ครับ นี่ครับดอกมัน มันสิใหญ่กว่าดอกกะเดาอยู่นะครับ ก้านมันก็บ่คือครับ เอาว่าถ้าผู้ใดฮู้ว่าผักอิหยังครับ เม้นบอกกันได้เลยครับ <laughs> อยากฮู้คือกัน บ่ฮู้อีหลีนะครับ แต่ก็แซ่บดีอยู่ดอก โอเคครับ